ยอดแท็กซี่เก่งจริงสมองดีเช่าผ่อนขายคุ้มทุน โลกหมุนเร็วต้องปรับตัวทันทำแท็กซี่ทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ รู้จริงรถกฏราชการถึงเลือกถูก ยอดแท็กซี่เก่งจริงสมองดีเช่าผ่อนขายก้าวหน้า เช่าขับรู้เส้นทางเก่งรักษารถผ่อนรถรู้ช่างอะไหล่หาคนเช่า อู่หารถสหกรณ์ตรงทำบัญชีคุม เช่าแท็กซี่ถูกและขับดีใบขับขี่บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน วันสี่ร้อยเกียร์กระปุก วันห้าร้อยเจ็ดเกียร์ดูโอ วันหกร้อยเกียร์ออโต้ เช่าแท็กซี่ถูกและขับดีวาง สองพัน ถึง สามพัน บาท รับแอปรับวินริมทางเงินดีมีออมให้ลูกเมียมีช่างซ่อมบำรุงแท็กซี่ รถต่อภาษีทำประกัน ผ่อนแท็กซี่ปลอดภาระโอเคเกียร์ออโต้เกียร์กระปุก วาง ห้าพัน วันสี่ร้อย หนึ่งปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม วาง เจ็ดพัน วันห้าร้อย สองปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า วาง เจ็ดพัน วันหกร้อย สองปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก วาง หนึ่งหมื่น วันหกร้อย สามปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ผ่อนแท็กซี่ปลอดภาระโอเค รถได้สิทธิ์ขยาย สิบสอง ปี งบน้อยใช้ทนจบเร็วถูกแพงมิเตอร์เท่ากันมีผู้เช่าขับประจำรักษาจบเขียวเหลืองโอนชื่อ ขายแท็กซี่ปลอดภาระโอเคเกียร์ออโต้เกียร์กระปุก หกหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถึง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สามแสนเก้าพัน ถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สี่แสนเก้าพัน ถึง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ขายแท็กซี่ปลอดภาระโอเค รถได้สิทธิ์ขยาย สิบสอง ปี อู่รถมั่นใจตรงสหกรณ์มีผู้เช่าง่ายกว่ารถโอเคใช้จ่ายช่างอะไหล่ถูก ดูแลรถถึงทำบัญชีคุม สหกรณ์แท็กซี่ Petchkasem จำกัดโทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด แปด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง แปด ถึง เก้า ซอย Petchkasem เจ็ดสิบเจ็ด แยก สี่ขีดหนึ่ง สุดทางเลี้ยวขวา ห้าสิบ เมตร เลี้ยวซ้าย ห้าสิบ เมตร ขวามือ นี่แหละครับ ยอดแท็กซี่เก่งจริงสมองดี เช่าผ่อนขายคุ้มทุน โลกหมุนเร็วต้องปรับตัวทัน ทำแท็กซี่ทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ รู้จริงรถกฎราชการถึงเลือกถูก นี่แหละ ยอดแท็กซี่เก่งจริงสมองดีเช่าผ่อนขาย ต้องก้าวหน้า เช่าขับ รู้เส้นทางเก่งรักษารถผ่อนรถ รู้ช่างอะไหล่หาคนเช่า อู่หารถสหกรณ์ตรง ทำบัญชีคุม ชอบ กดชอบ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ